สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่จะได้ไปเกี่ยวแล้ว ไปซื้อน้ำมันมาใส่แล้วนะคะ
แม่นอยู่
เราจะไปเกี่ยวแล้วนะ แต่ฝนจะตกก่อน ไม่รู้จะได้ไปเกี่ยวไหม
มันบ่ค่อยใส่งานนักดอกยังงานดอกตัวนี้ แต่มันพันตึงบ่ได้ละพันไปตู้ซื่อ
นี่ แล้วตู้ก็มัดเนี่ยนี่
ตัวนั้นก็ย่ำๆสิละเตรกเตรกเตรกสิ
มันจะเอามาตัดเส้นสามบ่
สอง
สองโอ้ยเหลือตู้
บ่ปันนี้
โอ้ย3 เดือน จวดเสื้อไฟเลย
ไป เติมน้ำมันแล้วจ้า ไปเกี่ยวเลย
มัน
มันไปหลาย มันมาตั้งงอเลย แต่มันเที่ยวผ่านน่ะทำนี่น่ะเพราะว่ามันเที่ยวจะลงห่างด้วยพลังคอนโทรลทำนี่ เป็นตู้ซื้อลง
ระวังมันเฮียเด้อหัวหน้า
ทำไม
หาคนโทษว่าไปยังไง
พม่าสีชมพู โอ้ยทางน้ำมัน
แล้วเอาเบอร์ที่สองเราของเจ้า นะต้องมีมาแล้วนะ
ดูยังดูยัง
บ่
ฮะ
เบอร์ที่สองเราเขาแล้วนะ
โอ้ยมึงต้องซื้อปั๊มดูดแล้วต้องตั้งเลย1,000 กว่าบาทเลย
ทุบบ่
ดูดน้ำมันเลย
ทุบเลย
เอาเอ็แบบปั๊มทิ้งไปนี้เลยไหมกดสวิตช์เอา
โอ้ย
จำเป๊ะ
โอ้ขึ้นยากซะเหลือเกินรถกัน
เฮ็ดจังไดหักโบะลงมานี่เว้ย
บอกยัง
ไปละ
ไหนเราบอก
ไหลแล้วไหลแล้ว
อัจฉริยะ
เอาเป้ารถไถดูดิ
แกมันสีน้ำมันมากครับ ตาเอ้ยตาเอ้ยเขาเอียงเขาจะตาเดินเดิน
เดี๋ยว
เอาคนเหลือเฮาบ่มีดิ
คนเหลือเฮาเดี๋ยวมาเร็วดิ
มันไปเอาเขาไปอยู่ เขาไปบุรีรัมย์
เดี๋ยวยังไง
ตัว เจ้ามันคือเบาลงไปนำเลย
เดี๋ยวเราบ่
เดี๋ยว
ไอ้ได้ใส่พวกเขาแล้วนะ เพิ่มเบ้าเฉย
เอาอาจารย์ มาบังเขาวินน่ะ
เรียกกระบวนอัน
เอาต่อเบ็ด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 
แล้วตาเองเองมันเลยก็ได้
ต่อแบตอีกแล้ว เอาแล้วเขาจะเอาไปทางไหนยางไปได้เหรอ
ย่างไปเลยไอ้นั่นมึงย่างใส่พวกไงเนี่ยกูเงินมึงตายแล้ว มึง
เอา ปลาโลมาเราอีกอันนึงล่ะ อันนี้ไม่มีโลมา
มันนะครับ
เดี๋ยว
เตรียม
ลืม
เตรียมโฮมไปกังฝน
โต๊ะกระทั่งมันเกี่ยวหลดไปเล็กสามหนักเอา
เว้ยมือที่เอามาใส่ให้แล้วไปกัน
อ้าวอันนี้มันแบตไผ่แบตตะดมเหรอ
มันสมอง
ใส่บ่ได้อะ
ทันแล้ว
อันนี้สายอีหยังล่ะแบตเหรอ
เบอร์หยังเบอร์21
เอาเบียร์มาตัดติหมดใช้ยังมาเก๊ก
เจ้าเบอร์21นั่นแหละ
พันขึ้นไปหมด
ฮะ
พันขึ้นเลย
ชันอะไรวะ
มึงบอกเข้าใจครับว่าพันบอก
ตะแคง พันยาง
พันสายไฟ
ไหนล่ะ
มันผ่าน
เออทีมลงมา
เดี๋ยวแยกน้ำมัน
เอาเด็ก
โอ้ยกูมาให้เด็กพิษนี่หรอ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกกันยังไม่กลัวกันยังดีเอารถออกกูเยอะขั้นละหลวง
ฝนลงเม็ดแล้วจ้า ทำอะไรอ่ะ
มันคือชัดเลย คือต่างกันหรือเปล่า
เฮ้
เนาะ
ยแต่ละกล้องเครื่องแสน
กล้องมันต่างแค่
<laughs> แล้วยังอ่ะ คือดนแท้
มายัง
เอาห้องใส่ตายออกเลย
ให้มึง ให้เล็กกี่เตรียมไว้หลายๆเลย เดี๋ยวมันมือนี้กระพุ่ง
เอาหลอกตาดิเอาหลอกลูกกระบอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
ลง จะเฝ้าลงกันได้
แล้วก็ลง
บอกเขาว่าท่าน
ว่าลงเขาก็ยกขึ้นนะมันทุกกระเดยตอนนึง
ยกขึ้นนะ
เออมันทุกแล้ว
เออปล่อยลงปล่อยลงให้มันอยู่กลางๆกันเลย
เออ แต่มันอยู่บางๆอันเดียวมันจะ
เอาค้อนคำไว้ โอ้ยตื่นเต้นแห้งครับตื่นเต้นตื่นเต้นรถสับปะรด
FC บ่เห็น FC เหม็นเมื่อวานมาสินอนรับมาเนาะมื้ออื่นเสาเป่าสิไปเกี่ยวเขา
นี่ฝนเข้า มาฝ่าเข้ามือเดี๋ยวจะได้ไปเกี่ยวดีเลยนี่ นี่ไง
อ้าวพร้อม
เป็นมาอะไรไหม
พวงมาลัยเมื่อวานก็ไม่ได้เอามา
เอาเจ้าค้อนคำไว้ในจังเลยใหญ่มันลงสุดถ้ามันได้ไล่ล่ม
ไปเก็บดอกไม้มาไป
มันยังไม่ขึ้นเลย
เก็บดอกไม้มา
นอน
เก็บมาอย่าง
ดอกไม้เก่าอยู่ห่างรถก็ได้บอกแม่ยานั่ง
เอามาไว้
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเห็นมันติดได้ก่อน
แน่
ปฏิโลกหน้าผมบอกอย่างดีผมละยังไง
เขาก็สิไหวตอนติดนี่แล้ว
เออก็ให้เพิ่นคำพูดให้เพิ่นอุดห้อยหัวให้เบิร์ดแม่ยานั่งนั่นตรงไหนมันหัว
ที่อุด
อุดให้ลูกให้หลานแนว
เอายังเดี๋ยว
นั่นฝนก็ลงเม็ด
ไปเด้อ
เดี๋ยวไม่เข้า
ไปร้อนฮะ
เอาบอกออกมานะคนน่ะ
เอาออกมาเอา
เจ้า
เออเจ้า
มียังอีสั่งเสียป่ะเจ้า
เฮ็ดประกันหรอบ่
นี่ประกันชีวิตบ่นี่
ว้าวว้าว
บ่
พ่อชอบจนสุด
พ่อกูยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกมาก่อน
ซื้อรถกับบ่ได้เบิ่งเจ้าของเลย
เฮ้ยมึงตัวขวดเบ็ดถือบ่เฮ้ย
ฮะ
ขวดเบ็ดต่อถือบ่
บ้าบวกกับใส่ลบมันถึงแล้ว
มันก็มีคอเดียวตัวละเออ
เออ ใส่ลวง ลูกพี่
ตู้ถอดออกอันเดียวไป
โต๊ะลูกพี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มัดใส่ท้องให้ดีไหมพันจะถอย
โอ้ยหนีจากข้างหน้ากันนะครับ
ไปยังสอดว่ะ
ไอ้ดึงดับดึงดับดึงดับมึงเดี๋ยวต่อไปว่ามึงเลย
เตรียมพร้อมไปเด้อดึงดับอ่ะ ดึงดับขึ้นไปให้บ้าอัดมาเข้า
ใส่ดึง
นึ่งน้ำ
เสียกล้วยเสียกล้วย
ไหม
อันเชือกสีน้ำตาลนั่นไหม
จากวิ่งของหน้าเด้อหยุด
สายยังคือขาด
เอา
ขาดมัดไม่ถึงมันสั่น
กูบอกให้ซื้อโชคไฟฟ้า ถ้าฟ้าจะเกิดได้สนใจขาดเลยแล้วหลุดนะมึง
เอื้อนไปเกี่ยวได้ยัย
อ้าว
มัดไว้
บอกพ่อใหญ่ว่าพร้อมไหม
เอาพอใหญ่มากอยู่เดี๋ยวแต่จักเล่าลวงไปทางไหน
โอ้จะเพิ่นมาซื้อหยังดอก
เราเลยหรือเปล่า
ขี่รถเจินไปยังมาหาร้านกับบอก
จะออกจากวิ่งของมันหนาสุดอีกเลย ไม่ตกลงอีกว่าว่าอยู่แท้
แล้วดูดไม่ล่ะ
ไม่เอาอันนี้ไม่อร่อย
กินเบิดดิ
ฮะ
หลังน้ำมัน
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องแยกเอาเลย
เพราะว่าหลังว่าเป็นเมียเลย
เอาเดี๋ยวก่อนลงไปล้างคุณใช้ยา
เอายังอ่ะ
คุณมั่นใจไหมครับ มั่นใจไหมครับ
ทำเองกับตีน
จักเปอร์เซ็นต์
100%เต็ม1,000
นับนิ้วเดี๋ยวว่าเป็น10 20เลยครับ1 2 3นี่
นี่ท่าไหนหัวหน้า
ฮะ
ท่าไหน
คันเร่งนะ
มันก็บ่ไปจังเลย
ลวงคันเร่งมันเป็นยังไง
ตกกำลังอีก
โอ้ยไปล้างไปล้างถึงแล้ว
ไปหลังไปหลัง
คันเร่งจะได้หมุนเดี๋ยว360องศา
อย่าเผาเร่งเอาแบบยืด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 ก่อน
ธรรมดาโลกไม่จำ
เอาทำไป จอดปุ๊บ
เฮ้ย โอ้ย
เอาเร่ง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 
นี่ยังน้ำยัง
น้ำมึงเลย
น้ำมันหรือเปล่า
น้ำมึงข้าง
ทำไมแหละยาก
เอา
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มันก่อน
มึงก่อนบอยแยกแล้วแยกแล้ว
ควันยังขึ้นมาเนาะบัดที่นี่
เออเอา
เออ สุดยอด โอ้ย มันพุ่งนี่ สายพานหลุด
ยัง
สายพานหลุด
สายพานมันเต้นมาเอา
ข้อมาน้ำแตกด้วยนี่
ข้อมแตก
บาสเจ็บโดดเลย
อ๋อติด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 
อันนี้ไม่ได้ยาก
ติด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 
กูบอกรถไปไหนก่อนไปใส่น้ำยาขึ้นเล่นบักรวม
เอาติดเลย ติดไหมเจ้าติดไหม
เอามันก็เป็นสีเขียวๆจังซั่น
น้ำลอยเย็น
มันใส่น้ำยารอเย็นบักเฮ้ยรถมันผ่าน
รถเฮามันจวด
กูบ่นี่กูมันได้เฮ็ดอยู่
รถเท่ามันจวดอยู่แล้วเพิ่นว่า
บ่เป็นหยังซีเมนต์เหล็กเขามี
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เด้อ
โซ่โซ่
เอาเดี๋ยว
อย่าไปทำปลาวาเรา
จับตาไปแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ขาดเลย เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว
เอานะ
ตกบ่
ก็ขัดยังเลย
มันขัดอย่างไรขัดแป๊บขัดข้อมาขัด
มัน เฮ้ยก็
แจ้เรือนเว้ย
ก็ขัดแล้ว
ตัวพ่อ
พ่อมัน
ก็ทนมันกระดานมันยัง
บ่แม่นอัน บอกพ่อคนนั้นบ่
สลับสายบ่
เขียนอย่างบ่
เป็นหยังวะ